ปวดแขนนะคะ ปวดแขน ปวดมือฝ่ามือนะคะ เป็นชาตามนิ้วนี้นะคะทุกคน ปวดฝ่ามือ กิกกี้จะมาแชร์เทคนิคการนวดแขนและฝ่ามือด้วยตัวเองนะคะทุกคน ได้เทคนิคนี้มาจากพี่โนสที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนค่ะ พี่เขาแชร์มา คือตอนนี้กิกกี้มีการปวดแขนแล้วก็ชาลงที่มือมากเลยค่ะ พยายามใช้มือนวดตัวเองมันก็เมื่อยมือ กิกกี้มีเทคนิคดีๆมาแชร์ค่ะอันดับแรกนะคะ เราวางมือไว้ตั้งศอกไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ก็ใช้เข่าของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปที่มือเลยนะคะทุกคน ถ้าอาจจะดูเหมือนไม่ถนัดนะคะ ที่จริงก็น้ำหนักลงดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ นับหนึ่งถึงห้านะคะ ตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลางแขนไปได้เลยนะคะ น้ำหนักทุกอย่างลงที่แขนนะคะ แล้วมันจะไปที่ฝ่ามือ มันคือดีมากๆเลยค่ะ คลายทั้งเส้น คลายทั้งกล้ามเนื้อได้เลยนะคะทุกคน ทำไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ สาม สี่ ห้ารอบนะคะทุกคน ไปจนถึงฝ่ามือเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะคะ แขนอีกด้านหนึ่งค่ะ คว่ำมือลงนะคะ แล้วก็กดไปเหมือนกัน ก็ได้ทั้งคลายทั้งกล้ามเนื้อแขนนะคะ แล้วก็ทั้งฝ่ามือเลยค่ะทุกคน ได้ทั้งนิ้วด้วยค่ะ เทคนิคการคลายปวดแขนง่ายๆด้วย การนวดด้วยเข่านะคะทุกคน ก็มาฝากแค่นี้ค่ะ